ครับพี่น้องครับตอนนี้กับบังไฟสิบล้านก็กำลังจะได้มาหอดนะครับผม
การอ้อมโต้
ครับพี่น้องครับตอนนี้กับบังไฟสิบล้านนะครับผมบังไฟตะไลสิบล้านนะครับได้มาหอดแล้วนะครับผม
ครับอันตรายที่ไม่คาดคิด
ของทีมงาน เดี๋ยวผมกันครับของทีมงานนะ ของทีมงานสุ่มกิ่งทองนะครับผม
ความปลอด
บังไฟตะไลสิบล้านนะครับอยู่ที่บ้าน
กรุณา
หาหมองกำบังแน่
ไฟบ้างนี้ไม่รับประกันคุณภาพ
ครับผม
เพราะว่าท่านผู้ชมที่เข้าไปใกล้ ก็ขอให้ขยับออกมานะครับ
ตอนนี้
ถอยออกมาขอเอาจังหวะถีบทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า
จุดไล่ไล่พี่น้องออกมาเนี่ยอยู่ใกล้ๆ
ให้สัญญาณแล้วครับ
ออกมาครับออกมาหาที่กำบังดีๆ
ท่านผู้ชมนะครับกรุณายืนขึ้น
เราผมได้คือไล่ครับ จุดไล่ก่อนออกมา
จุดแล้วนะครับวิ่งเลยนะครับเข้าบังเกอร์ให้เรียบร้อยเลยนะครับอันตรายนะครับอ๋อผู้สาววิ่งแล้วนะครับวิ่งเลยตอนนี้ผู้สาวกำลังปิดหูนะครับ
ตั้งไฟขึ้นนะครับกรุณาให้ผู้หญิงจับตีนทิ่มไว้ด้วย
อ่า
เรามีการบันทึกวิดีโอตลอดนะครับ
อ้าวยืนยืน
วิ่งมาเลยนะครับ
ยืน
พร้อมนะครับ
ยืน
วิ่งมาเลยนะครับ ท่านนายกเฉลิมขวัญลุ้นใจจะขาด มี
ไปสิโลกที่ตัวคุณนี่ เออโอเคครับสุดยอดเลยโอเค
เปิดบ่ได้ลง เราลุ้นต่อว่าร่มกลางสมบูรณ์ไหมครับ
โอ้ ยสุดยอดสุดยอด
ลมกลางไปครับกลางสมบูรณ์
โอ้ขอเสียง
ร่มกลาง
กลาง
ตบมือให้
สมบูรณ์
สมบูรณ์
กับ
นะครับ
สองร่มนะครับแต่ให้ดูว่าไฟก่อนนะครับ
บั้งไฟตะไลสิบล้านซุ้มกินทองแอนมากอร่อยหอมครับขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ร่มกลางสมบูรณ์นะครับ
โอ้โห และแล้วก็
เอาไปลงเอาไปลงรถเอากลางกระซังเอานายก
ล่มกลางสมบูรณ์
ไปลงขีดต้มก่อน
ขึ้นอย่างสวยงามแล้วก็ลงอย่างสวยงามนะครับล่มกลางเต็มที่เลย
ลมกลางสมบูรณ์ไม่มีปัญหานะครับ
ภาษา
สิบล้านของเรา ซุ้มกินทองแอนมากอร่อยหอมท่านนายกไข่มุกก็ว่าโอ้ยสุดยอดเพิ่นว่า
พี่น้องครับ ขณะนี้ท่านนายกไข่มุกโล่งไปแล้วนะครับแต่ความกดดันตอนนี้ไปลงอยู่ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านสุภสิทธิ์กอเจริญยศครับตอนนี้ ผมดูแล้วก็ บกพร่องอยู่ในนี่นะ <laughs> ครับผมครับผม
ครับตอนนี้ท่านพ่อเมืองของเราลุ้นหนักนะครับลุ้นหนัก <laughs> เพราะว่าของท่านเป็นยี่สิบล้านนะครับ ของท่านนายกอบจขึ้นไปแล้วนะครับโล่งไปแล้วนะครับ ยังไม่ลงนะครับตอนนี้ยังไม่ลง ขอเสียงปรบมือให้กับซุ้มกิ่งทองแอนหมากอร่อยหอมครับ
สิบล้านของเรานะครับมีที่เดียวในโลก ขึ้นอย่างสวยงามแล้วก็ร่มกลางสมบูรณ์แบบ
ครับลำดับต่อไปบั้งไฟตะไลแสนนะครับเข้าเลยนะครับ ลำดับตอนเช้าที่เลื่อนไปจุดนะครับเป็นสวรรค์บ้านนา นะสวรรค์บ้านนาเข้าก่อนเลยนะครับ สวรรค์บ้านนา พร้อมนะครับเข้าเลยนะครับ อันซุ่มเขาไปเบิ้งหน่อยอย่าฟ้าออกมาจังน้อยสิจุดยี่สิบล้าน
ครับไม่ต้องเคลื่อนมาครับ <laughs> โอ้
ยางไปยางมาเดี๋ยวกระจอยก่อนล่ะเนาะ
อ่ายาง ยางกระจูงเอากันแน่ตอนไปก็คือจูงกันอยู่ เขาสิว่าคบกันโดนได้กันว่าจูงกันนะ อ่าเหตุคือหักคือหอมกันตั้งแต่เริ่มแรกมักกันนะนะ อ่าจูงเอาแขนกันแน่อย่ายางนี้จากกัน
อย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไป บัดตอนหามมาคือเฝ้าไปย่างเข้าใกล้เนี่ย
ครับตอนนี้มาหาดื่มน้ำดื่มท่านะครับ อาอากาศมันร้อน ก็ มันเป็นธรรมดานะครับเวลาขึ้นสุดๆแล้วมันก็ลงนะครับ
ไงปันไหนกันมีลงครับขึ้นแล้วก็ลงคือเก่า <laughs> แต่ว่าที่ขึ้นโดนบ่ขึ้นโดนอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง